สวัสดีครับ สวัสดีพี่สนใจในตัวรถตู้นะครับ หารถตู้ใช้งานเอาไปใช้งานวิ่งงานนะครับ ผมมีแนะนำเป็นคันหนึ่งนะครับรถหลุดจองนะครับ เนื่องจากรายได้ลูกค้าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็ต้อง 30,000 40,000 ขึ้นไปนะครับถึงจะมีสิทธิ์ออกรถตู้ได้และต้องมีดาวน์ด้วยนะครับ รถตู้คันนี้นะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าเป็นรถตู้หน้ายาวทรงใหม่แล้วนะครับ ปี 19 นะ ทรงเก่าจะเป็นหน้าสั้นหน้าทู่นะครับ ก็ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อเรื่องความปลอดภัยนะครับ เวลาชนเนี่ยจะมีหน้าตรงจุดส่วนของเครื่องตรงหน้าก่อนนะครับ ที่จะชนก่อนนะก่อนที่จะมาโดนคนเนาะก็ทำให้นะครับเขาออกแบบมาเป็นหน้ายาวแบบนี้นะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ เรื่องความปลอดภัยต้องเป็นที่1นะครับ ก็เลยออกแบบตัวนี้มานะครับ ตัวนี้นะครับป้ายแดง1,100,000 บาทนะครับ ตัว GL นะ 2.8 GL นะครับ1,100,000 บาทนะครับ177 แรงม้านะ177 แรงม้าตัวบอดี้นะครับ 2,000 กิโลนะครับ 2,050 กิโลนะครับ คันนี้ยังโสดยังว่างหลุดจองนะครับ ไมล์แค่ 60,000 ด้วยนะครับ ไมล์น้อยๆสภาพนี้สเปคนี้เดี๋ยวเป้พาชมแบบละเอียดนะครับ เอาแบบว่านะครับ เอาให้เคลียร์นะครับ ทุกจุดทุกอนูนะครับ ให้ดูรายละเอียดตัวรถนะครับ และบอกเลยว่าสเปคนี้คุ้มๆนะครับ คุ้มแค่ไหนมาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นดำด้านตัดกับตัวไฟหน้าเป็น multi-reflector แล้วก็ตัวรถสีขาวนะครับ กระจังหน้าจะเป็น two-tone นะครับ เป็นรถตัวสีขาวนะครับ แล้วก็มีสีเทาปนมานะครับ ตัดกับสีดำนะครับ จะมีช่องระบายอากาศอย่างดีนะครับทำให้เครื่องไม่ร้อนมากนะครับ มีช่องระบายอากาศนะครับ ระบายหม้อน้ำนะครับ นี่คือข้อดีที่เขาทำกระจังหน้าแบบนี้มานะครับรถนะครับคันนี้การันตีเลยนะครับ รถหน่วยงานปวศูนย์นะครับ คันนี้มาจากซูมิโตโมนะครับ สีเดิมๆสภาพเดิมนะครับ สีขาวนวลๆสภาพสวยน่าใช้ เอาไปวิ่งงานไม่ใช่งานคนเรียกว่างานแต่งงานบวชหรือว่ารับส่งคนงานโรงงานบริษัทต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ สัญญาปีต่อปีอย่างเงี้ยบอกเลยว่าคันนี้เอาไปคุ้มๆนะครับ มีเรียกว่ามีตังผ่อนแน่นอนนะครับประมาณ 15,000 16,000นะครับ คันนี้ใครสนใจได้ซื้อสดก็จัดได้นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ แต่ขอรายได้อาชีพชัดเจนนะ บอกก่อนนะครับ แล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้ 2.8 GL นะครับ สีเดิมๆสีขาวโลโก้ของ Toyota เดิมชัดเลยนะครับ ไฟไม่ร้าวไม่แตกนะครับ ตัวรายละเอียดตัวรถรอยต่อต่างๆเนี่ยเดิมสนิทนะครับระยะช่องไฟสนิทเดิมเท่ากันหมดเลยนะครับ สเปคนี้สวยๆคุ้มๆนะครับ ส่งตรงนะครับผมบอกเลยว่าส่งตรงมาจากซูมิโตโมนะครับ สภาพเหมือนป้ายแดงกระจกเดิมนะครับ ลูกค้าบอกอยากได้เดิมโอเคนี่ครับเดิมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดิมๆนะกระจกเดิมทั้งคันนะครับ รถเดิมๆสภาพเหมือนป้ายแดงนะครับ เป้คัดให้แล้วนะครับ เรียกว่าตามใจลูกค้าเลยอยากได้แบบไหนจัดให้นะครับรถตู้หาอยู่ใช่ไหมหน้ายาวใช่ไหมโทรมาบ่อยจัดให้แล้ววันนี้นะครับ ยางดันลอปและยางบอกเลยยางนี้เป็นยางปี 23 ยางใหม่ด้วยนะครับ ยางปี 23 นะครับ ดอกหนาๆเหลือเต็มๆนะครับ สภาพนี้เลย เอาไปใช้ยาวๆนะครับ ดอกเนี่ยสะพานยางเหลือเยอะนะครับ เอาไปใช้ยาวเลยนะครับ ซุ้มล้อปล่องล้อต่างๆเนี่ยสีเดิมแท้ ปีกล้อบนปีกล้อล่างสภาพเดิมโช้คต่างๆเนี่ยสปริงอะยังแบบว่าไม่เสื่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับรถใหม่นะ ปีกล้อบนปีกล้อล่างสภาพเดิมนะครับ ไม่เสื่อมไม่คลอนใดๆทั้งสิ้นเลย ใช้ยาวๆขับขี่ยาวๆได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับรถตู้คันนี้ทักมาโทรมาได้เลย กระจกก็เป็นสีดำด้านนะครับ เป็นดำด้านนะ สีขาวเดิมรอบคันสภาพสวยสเปคนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มเลยนะครับหูจับก็เป็นสีดำด้านนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เปิดไปสภาพภายในก็นี่เลยครับ เป็น two-tone สีดำตัดกับสีเทานะครับ คอนโซลนะครับตรงกลางนี้ก็จะมี FM AM ให้นะครับ แล้วก็พวกแอร์เนี่ยด้านหลังมีให้ครบหมดเลยนะครับ หน้าหลังซ้ายขวา Airbag มีให้ซ้ายและขวานะครับ เบาะคู่หน้าเป็น bucket seat แบบใหม่แล้วนะครับ เป็นเบาะเรียกว่าเบาะคล้ายๆรถนักแข่งนะครับ แล้วก็เบรกมือ manual นะ ตรงกลางเนี้ยใหญ่มากนะครับ บอกเลยว่าใหญ่มากเก็บของวางของได้เลยนะ ออกแบบมารถนะครับสูงใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าพวก commuter รุ่นเก่าๆแน่นอนนะครับ คอนโซลก็เป็นสีดำนะครับ ตัวสีขาวเม็ดองเม็ดอาร์ต่างๆซีลซิลิโคนเนี่ยฝาประตูเดิมแท้หมดเลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมหมดนะครับ นี่ครับแผ่นเพจนะครับ อยู่ครบเลยเห็นไหม model frame นะครับ ปีผลิตต่างอยู่ครบหมดนะครับ นี่ โครงสร้างเดิมนะครับ ใครอยากได้ก็จัดมานะครับคันนี้นะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ นี่แบตเตอรี่ตรงนี้นะ เปลี่ยนแบตนะตรงนี้นะ นี่ครับอยู่ครบนะครับ สเปคนี้สภาพนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ ขออนุญาตนิดนึง ขออนุญาตนิดนึงนะ ใส่ก่อนนะครับ แกะแล้วก็ต้องใส่ด้วยนะครับ แกะแล้วก็ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวเขาว่าเอา แกะแล้วใส่ก่อน โอเค เรียบร้อยครับ รถนะครับ คันนี้177แรงม้านะครับ ประตูเปิดปิดได้ไม่มีตกนะครับ บอกเลยนะครับ นี่ เบาะด้านในสวยๆสภาพเอี่ยมหนาๆตึงๆ นุ่มๆแบบนี้นะครับ เบาะหุ่นยนต์นะ เป็นสีเทานะครับ3 3 4นะครับ4 3ก็เป็น7และ8 9 10หน้า1เป็น11นะครับ11ที่นั่งนะครับ เอาไปใช้งานหรือใช้งานในบริษัทได้หมดเลยนะครับ บริษัทไหนนะครับ มีทริปใช้รถพาคนงานพาคนพาพนักงานบริษัทไปนู่นไปนี่บ่อย ผมบอกเลยรถตู้เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสำคัญที่น่าใช้นะครับ หรือจะไปวิ่งงานก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ได้หมดเลยนะครับเนี่ยประตูต่างๆ เปิดปิดได้สไลด์ได้ปกตินะครับ ไม่มีตกเลยและเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมๆคมๆนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับ น่าใช้น่าซื้อนะครับ ไฟเบรกเอ้ยไม่ใช่ไฟดวงเรียกว่าไฟตรงทางเท้าตรงนี้ก็มีให้ครบนะครับ มีให้ครบเบรกมือ แล้วก็ไม่ใช่เบรกมือครับ แม่แรงนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ พื้นเดิมๆนะครับ พื้นนี้นะ สภาพเดิมนะครับ ประตูสไลด์ปิดได้ปกตินะครับคันนี้ นะครับฟิล์มยังไม่ติดให้นะฟิล์มยังไม่ติดให้นะครับยางดันลอปแล้วก็เขาออกแบบมานะครับตัวนี้จะเป็นไฟเบรกเนี่ยมี3ดวงนะครับ มีซ้ายมีขวานะครับแล้วก็มีตรงกลางนะ มีซ้ายมีขวามีตรงกลางนะครับแล้วก็ตัวหูจับตรงนี้จะเป็นเรียกว่านะครับเปิดปิดได้อย่างนี้เลยนะครับนี่เปิดอย่างนี้เลยนะครับ กล้องหลังไม่มีเดี๋ยวเป้แถมให้เพราะกล้องหลังมันสำคัญนะรถตู้นะเวลาถอยผมบอกเลยว่าถอยขับยากมากนะครับเสี่ยงชนมากเลยถ้าไม่มีกล้องนะ เดี๋ยวเป้แถมให้นะครับใครเอาเดี๋ยวแถมให้เลยนะครับซื้อกับเป้บอกเลยว่าคุ้มที่สุดแล้วนะครับ ซื้อนะครับรถตู้กับเป้ที่เพชรยนต์นะบอกเลยว่าคุ้มของแถมเพียบนะครับแถมสุดแถมเยอะสุดไม่มีกั๊กนะครับบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับคุ้มที่สุดแล้วนะครับขอตัวเลขพอไม่ต้องขอยอดขอยอดพอไม่ค่อยขอตังค์เยอะนะขอแค่อยู่ได้นะครับอ่ะ นี่ครับรางรองน้ำเป็นโอเปนอาร์สภาพสวยสภาพเดิมซีลต่างๆอยู่ครบนะครับนี่หัวน็อตเดิมแท้เลยนะครับ หัวน็อตต่างๆเดิมโรงงานนะครับสภาพเดิมนะแต่ว่าสภาพเดิมตัวหัวเนี่ย RL อยู่ครบนะครับซีลต่างๆอยู่ครบเลยเม็ดโอเปนอาร์รางน้ำต่างๆเนี่ยเดิมครบสมบูรณ์นะครับเดิมครบสมบูรณ์นะครับไฟท้ายนะครับเดิมๆนะครับไทยโคริโตะของแท้นะครับ แล้วก็นะครับ ด้านหลังเนี่ยสภาพใหม่ๆเอี่ยมนะครับใหม่ๆเอี่ยมเลย โครงสร้างรถสภาพเดิมนะครับ ผมแกะดูหน่อยนะหาแกะดูนิดนึงนะครับมันแกะยากหน่อย ดูลุงพ้นแกะยากครับ มันเหนียวนะเพราะมีกาวติดนะครับเพราะว่าพวกนี้ลูกยางอ่ะเวลาถ้าเราเปิดแล้วเราแบบไปปิดมันใส่ไม่ดีอ่ะถ้าเราไม่บีบกระดูกงูครับมันจะอ้า มันต้องใส่แล้วบีบด้วย เปิดปิดได้เบาปกติปิดสนิทเลยนะครับคันนี้นะครับ879,000นะถูกกว่าป้ายแดงไปประมาณ 300,000 บาท 3-4 แสน 3-4 แสนนะ กระจกเดิมทั้งคันโตโยต้าหมดเลยนะครับนี่ม่านบังแดดมีให้ครบนะครับ1ช่องช่องนี้สไลด์ได้นะครับเอาไว้พวก ช่องฉุกเฉินก็มีตรงนี้นะครับนี่ทุบกระจกถ้าสมมติว่าเกิดเหตุฉุกเฉินกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะกระทุบกระจกนี้ออกได้เลยนะ อ่ะแล้วก็ด้านในนะครับเปิดมานะ ดีไซน์มาก็สวยนะครับรถดีไซน์มาได้สวยเลยนะครับแล้วกว้างด้วยนะครับผมสูง185นะครับผมสูง185นะ ผมหัวยังเหลือเลยดูนะครับ นี่ครับโอ้โหเหลือเยอะเลยนะครับ ผมสูง185นี่จะประมาณ2เมตรนะ ประมาณ2เมตรนะครับ ก็บอกเลยว่าดีไซน์มาได้ดีนะครับออกแบบมาดีให้รถมันกว้างนะครับมันกว้างนั่งสะดวกนั่งสบายนะครับแล้วก็ออปชันที่ให้มาก็ครบนะครับ ก็เรียกว่าพวงมาลัยเนี่ยมีแอร์แบ็กให้นะครับมีแอร์แบ็กให้นะครับแอร์เย็นถึงด้านหลังนะครับแล้วก็นะครับเกียร์ได้มาเนี่ยจับง่ายกระชับมือนะครับ FM AM มีให้เครื่องเสียง Pioneer นะ แอร์ปรับระดับได้ว่าออกตรงไหนนะครับระบบแท็ก TRC การล้อฟรีอะไรเท่าไหร่ก็มีให้นะครับ ปรับระดับความแรงพัดลมได้หมดเลยนะครับ ลองสตาร์ทให้ดูหน่อยนะครับขอเช็คก่อนเกียร์ว่างหรือเปล่า มาลองสตาร์ทหน่อยนะครับ อ๋อลืมไปต้องเหยียบคลัตช์ครับเพราะเป็นเกียร์ manual นะลืมบอกนะครับ เกียร์ manual จะต้องนะครับจะต้องนะเหยียบคลัตช์ก่อนไม่งั้นสตาร์ทไม่ติดนะครับ เหยียบคลัตช์ก่อนนะกดสตาร์ทนะครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะ ทัศนวิสัยดีมากด้านหน้าเนี่ยกว้างๆแบบนี้เลยนะกว้างมากนะครับ area มองซ้ายมองขวาเห็นชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจนมองกระจกข้างก็เห็นชัดเลยด้านหลังนะครับ และเดี๋ยวผมแถมกล้องให้นะ แถมกล้องมองหลังกับกล้องหน้าให้นะครับ เอาไว้ใช้นะครับ ไฟดาวไลท์ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ ม่านบังแดดก็มีให้ครบโอเคก็สวยใช้ได้เลยออปชันนี้นะครับ FM AM นะครับไม่ต้องเปิดหรอกมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็นะครับ เกียร์เนี่ยก็นี่เลยครับ เข้าได้หมดเลยนะครับ6 speed นะพร้อมกล้องพร้อมเกียร์ถอยนะ เก๊ะเก็บของมีให้เอกสารอยู่ครบนะครับคู่มืออยู่ครบเลยนะครับ คราวนี้นะครับออปชันในส่วนคุ้มแบบนี้แล้วนะครับ ด้านหน้าก็ทัศนวิสัยดีมากนะครับ เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งพาไปดูคือห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะเนี่ยคอนโทรลตรงนี้โอ้โหเนื้อที่เหลือเยอะมากนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เอาพวกของกระดาษเงี้ยไปบังเนี่ยพอวางมันจะอย่างนี้ครับเห็นไหมมันจะบังนะผมไม่ชอบผมต้องเอาออกนะมันจะเห็นชัดแบบนี้เห็นไหมครับ ผมจะไม่แนะนำให้เวลาขับขี่แล้วเอากระดาษเอาของวางหน้านะเพราะว่ามันมองแล้วมันทัศนวิสัยไม่ดีนะครับ บอกก่อนนะ มันจะอันตรายต่อเรานะครับ ไฟรูปมีให้นะครับ พัดลมเนี่ยเย็นถึงด้านหลังเลยนะ ดูนะครับนี่ครับคนขับนะคนนั่งโอ้เห็นไหมครับ area เยอะเลยเห็นไหม กว้างนะครับ กว้างหัวผมเหลือครับเนี่ยเหลือเป็นโอ้5 นิ้ว6 นิ้วเลยนะครับ สูง185นะครับเป็นคนที่เตี้ยกว่าผมนะก็บอกเลยว่าเหลือๆขับสบายๆนะครับ รถตู้คันนี้ยังโสดยังใจจับจองทักมาได้เลยนะไปไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เปิดห้องเครื่องก่อนเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องคือจุดสำคัญนะครับ เครื่องเดิมไหมนะครับ แล้วก็โดนชนมาหรือเปล่านะครับ ผมแกะให้ดูโครงสร้างของตัวรถก่อนนะนี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะครับนี่เห็นไหม เดิมนะครับ สภาพนี้คุ้มๆนะครับ โอเค ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ มาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องนะครับ ผมบอกก่อนนะว่าถ้าฟังปกติตอนนี้ ภายในเครื่องเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับ ปกตินะครับ แต่นะครับ ผมสังเกตนะ จะมีปัญหาเรื่องสายพานเดี๋ยวผมแก้ให้นะครับ สายพานถึงน่าจะถึงระยะเปลี่ยนแล้วอย่างหนึ่งนะครับแค่นั้นเองนะครับ เครื่องเดิมนี่ไงปกตินะครับ ฝาเดิมนะครับ ฝาเดิมนะ ฝาเดิมปกติเลยนะครับหัวลงหัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขนะนี่ครับเดิมๆนะครับ ซีลซิลิโคนเนี่ยก็สวยเดิมนะครับ ฝาเนี่ยถ้าเดิมแท้สติ๊กเกอร์โตโยต้ามอเตอร์ต้องอยู่แบบนี้นะครับถ้าตามมาตรฐานที่อบรมมานะครับ จะต้องอยู่แบบนี้นะครับ ตามมาตรฐานนะครับ ตาปั๊มต้องอยู่ครบนะครับ นี่คือฝาของ โตโยต้านะครับใครทำงานอยู่ตัวฝ่ายผลิตโตโยต้านะ จะรู้นะครับว่าเวลาทำเนี่ย process ของเขามันจะมีอะไรบ้างนะครับสติ๊กเกอร์ตาปั๊ม โตโยต้านะครับ ต้องอยู่ครบแบบนี้นะครับ ฝ่ายประกอบก็จะรู้นะครับถ้าผมเคยทำงานโรงงานพวกนี้มานะครับ นี่ครับ หัวนน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขคานหน้าเดิมนะครับ RL อยู่ครบนะครับ เห็นไหมเนี่ยครับกล้องตั้งแต่เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับความสะอาด คานหน้าเดิมนะครับน้ำมัน power ปกติ สภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิมเลยหัวนน็อตเดิมหมดปั๊มนี้ปั๊มกรองโซล่านะครับนี่ปั๊มแยกกรองโซล่านะเอาไว้ ใช้ดักน้ำมันดักพวกน้ำพวกของเสียของไม่ดีนะครับที่จะเข้าเครื่องยนต์นะ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ดักสิ่งสกปรกนะครับก็สำคัญนะ เปลี่ยนถ่ายทุก 40,000 โลนะครับแล้วน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายอย่าง 5,000 ถึง 10,000 โลเท่านั้นนะครับรถตู้ก็สภาพเดิมนะคันนี้เป็นตัวเครื่อง D4D ด้วยนะใครสนใจนะครับอยากได้รถตู้เอาไว้ใช้งานหน้ายาวคันนี้เดี๋ยวเป้ดูแลให้จัดการให้นะครับ 879,000 นะครับคุ้มๆเลยสภาพนี้สเปคนี้นะครับขออนุญาตปิดฝาเครื่องแป๊บหนึ่ง 879,000 ปี 19 ไมล์แค่ 60,000 โลนะครับ รถสภาพนี้สเปคนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับเกรด A ได้เลยนะครับได้เกรด A พรีเมียมโครงสร้างเดิมสีเดิมทั้งคันนะครับไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกับสีไม่มีต่อตัวรถนะครับบอกเลยว่านะครับเอกสารตรงกันทุกอย่างนะครับโอนได้ 100% ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้และมีบริการนะครับ ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยอยู่เหนือใต้ตกได้หมดเลยสนใจทักมาโทรมานะครับ ในรถไปใช้งานสักคันรถตู้ดีนะครับช่องนี้ช่องเดียวนะครับได้รถไปใช้สวยครบจบเลยวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนกับรถ Toyota Hiace 2.8 GL ปี 19 ไมล์ 60,000 คันนี้ครับ อย่าพลาดเด็ดขาดกับโปรของแถมกล้องหน้ากล้องหลังนะครับชุดแต่งอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับซื้อกับเป้บอกเลยว่าคุ้มที่เป้เพชรยนต์เสรีไทย 68 กรุงเทพมหานครในรถตู้นะครับทักมาโทรมานี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ